กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะครับนี่คือช่วง DigiLife Talk นะครับเราไปพูดคุยนะครับสัมภาษณ์กับผู้คนในแวดวงดิจิทัลนะครับกับเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับหรือช่วงที่กำลังเทรนด์อยู่ตอนนั้นเลยนะครับล่าสุด
อ่า ครับ
วันนี้นะครับผมพาไปเจอกับเทคโนโลยีใหม่นะครับจากธนาคารกสิกรไทย
หึธนาคารกสิกรไทยทำไมครับ
ปกติแล้วเนี่ยคือเขาเอาเทคโนโลยีมาช่วยร้านค้าขนาดเล็กรวมถึงขนาดใหญ่ก็ใช้ได้แต่ว่าเน้นที่ขนาดเล็กนะครับปกติถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยเปิดร้านขายของเล็กๆสักร้านหนึ่ง
อืม ครับ
รับเงินสดอย่างเดียวแน่นอนอยู่แล้ว
อันนี้สบาย
คุณนึกภาพคุณเปิดร้านกาแฟ
อ่า
นะครับคนเข้ามาบอกว่าจ่ายรับวีซ่าไหมอย่างเงี้ยคุณก็คงไม่รับ
ไม่ไหวครับอาแปะผมอาแปะขายส้มไอขายกาแฟมา20 ปีไม่มี
ไม่รับใช่ไหมครับทีนี้เสียโอกาสบางทีฝรั่งมาเนี่ยเขาอยากใช้บัตรเครดิต
ไม่มี เพราะอันนี้มีปัญหาเพราะว่าต่างประเทศเนี่ยคนเขาใช้บัตรเครดิตเป็นหลัก
กับ ทีนี้ทำไมร้านค้าเล็กๆถึงไม่สามารถรับบัตรเครดิตได้เพราะว่าเขาต้องไปขอใช้เครื่อง
ใช่ไหม
EDC หรือว่าเครื่องรูดบัตรเครดิต
ซึ่งมันต้องมีค่าใช้จ่ายพอสมควร
มีค่าใช้จ่ายต่อเดือนนะครับต่อเดือนเนี่ยหลักพันบาท
ครับ เพราะฉะนั้น
ซึ่งมันไม่คุ้ม
อาแปะอาซิมอะไรคงไม่อยากจะทำอย่างนี้อยู่แล้ว
คือไม่อยากที่จะไปขอใช้เครื่อง EDC จากธนาคารนะครับเสียค่าธรรมเนียมกันทุกเดือนนะครับก็คือวุ่นวาย
อ่ะฮะ
พวกร้านค้าเล็กๆขนาดเล็กเนี่ยไม่รับบัตรเครดิต
อืม
แต่ล่าสุดนะครับมีเทคโนโลยีจากทางธนาคารกสิกรไทยที่จะทำให้ร้านค้าขนาดเล็กเนี่ยรับบัตรเครดิตได้นะครับเป็นยังไงนะครับไปติดตามในช่วง DigiLife Talk ของสัปดาห์นี้กันครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ DigiLife Talk ครับพามาดูเทคโนโลยีนะครับในการรับชำระบัตรเครดิตนะครับผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับปัจจุบันนะครับถ้าเกิดเราจะจ่ายเงินเป็นบัตรเครดิตนะครับตามร้านค้าเนี่ยร้านค้าจะต้องเอาบัตรเครดิตของเรานะครับไปผ่านเครื่องรูดบัตรนะครับเครื่องรูดบัตรจะพิมพ์สลิปออกมาให้เราเซ็นชื่อนะครับแต่ว่าต่อไปนะครับเราจะสามารถรับชำระบัตรเครดิตนะครับผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะครับหน้าตาของมันเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชม โทรศัพท์มือถือที่เราคุ้นเคยกันนะครับผ่านเครื่องตัวนี้นะครับแล้วก็เสียบบัตรเครดิตเข้าไปใต้เครื่องต่อไปนะครับเวลาร้านค้ารับชำระบัตรเครดิตเนี่ยก็แค่เสียบบัตรเครดิตตัวนี้นะครับแล้วก็ทำการ Verify ผ่านทางหน้าจอโทรศัพท์มือถือเวลาเราเซ็นชื่อนะครับก็เซ็นชื่อบนหน้าจอนี้แหละครับมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเรามาคุยกับพี่บูครับรองกรรมการผู้จัดการธนาคารกสิกรไทยจำกัดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณหนู
อยากให้พี่บูช่วยแนะนำนิดนึงครับว่า <coughs> ตัว K-Merchant on Mobile รับชำระบัตรเครดิตผ่านโทรศัพท์มือถือเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
ตัวนี้เป็นเครื่องมือใหม่ที่สามารถที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้รับความสะดวกสบายในการที่จะ เป็นที่รับบัตรโดยที่ว่า เมื่อก่อนเนี่ย ถ้าเกิดว่าพูดถึงเครื่อง EDC เนี่ยมันก็จะประจำอยู่ที่หน้าเคาน์เตอร์ของแคชเชียร์เวลาชำระเงินนะฮะต่างๆ
ครับ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าจะเป็นตัวที่ก็เรียก Mobile EDC ก็ยังเป็นตัวใหญ่ๆ แล้วก็ ทำให้ลูกค้าก็พูดทั้งผู้ใช้ทั้งอะไรก็ต้องใช้อยู่กับที่นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยนะครับ ที่ไหนที่มีสัญญาณเครือข่าย 3G หรือ Wi-Fi เนี่ยก็สามารถใช้ได้หมดเลย แล้วก็สะดวกสบาย แล้วก็ผู้ขายสินค้าหรือว่าร้านค้ารับบัตรเนี่ยก็สามารถที่จะ ให้ลูกค้าเนี่ยเซ็นชื่อโดยการที่ถ้าประเภทร้านค้าที่เป็นประเภท Delivery พูดง่ายๆสมมติส่งพิซซ่าไปถึงร้านชำระเงินแทนที่ลูกค้าจะจ่ายเงินสดก็สามารถเอาเครื่องนี้ไปแล้วก็
ครับ
ให้ลูกค้าใช้บัตรเครดิตแล้วก็ซึ่ง ระบบนี้เนี่ยมีความปลอดภัย เพราะเราใช้ระบบของชิป ไม่ได้ใช้แบบระบบ magnetic ซึ่งจะมีความปลอดภัยน้อยกว่า
คือไม่ได้เป็นการรูดใช่ไหมครับ
ไม่ได้เป็นการรูดแต่เป็นการใช้ชิป ซึ่งข้อมูลต่างๆเนี่ยเราก็จะแยกการเก็บข้อมูลในเครื่องก็จะไม่มีการเก็บข้อมูลของลูกค้าในเครื่อง
ครับ
มันก็จะมีการเขาเรียก encrypt ข้อมูลผ่านเข้ามาในระบบ มันก็จะมีความปลอดภัย คนใช้บัตรก็เห็นเลยว่ารูด อย่างนี้ สดๆ แล้วก็เซ็นชื่อ
ครับ
แล้วก็จะได้รับข้อมูลตอบกลับโดยการที่จะมี SMS มาบอกเบอร์มือถือของผู้เจ้าของบัตรนะครับ
ครับ
หรือต้องการที่จะให้ส่งสลิปไปทางอีเมล ก็ใส่อีเมล address เข้าไป ก็ส่งไปที่ ให้กับอีเมลของลูกค้าเลย แล้วทางเราก็จะมีการเก็บข้อมูลสลิปไว้ในระบบ ซึ่งทั้งลูกค้ารายย่อยที่ถือบัตร ทางร้านค้าก็มีข้อมูล อยากได้เมื่อไหร่เราก็สามารถค้นหาสลิปนั้นได้ตลอดเวลา ซึ่งก็เป็นความสะดวกสบาย แต่จริงๆแล้ว ตัว K-Merchant on Mobile เนี่ยนะครับก็สามารถใช้ได้กับธุรกิจขนาดใหญ่ ธุรกิจขนาดเล็กได้สะดวกสบายและค้า
เปรียบเทียบกับ EDC เปรียบเทียบกับเครื่องรูดบัตรเครื่องใหญ่ๆเนี่ยตัวนี้ราคาถูกกว่าด้วย
ครับ ครับ ถูกกว่าถูกกว่าเยอะ
ครับ แล้วก็เปิดช่องทางให้กับร้านค้าเล็กๆที่ไม่เคยรับบัตรเครดิตมาก่อนปกติอย่างเมื่อกี้บอกว่ามีร้านดอกไม้ร้านกาแฟ
ใช่ครับใช่ครับ ร้านดอกไม้ร้านกาแฟครับ
ที่ปกติรับกันแต่เงินสด
ครับ
พอเขาได้เครื่องนี้ไปเนี่ยเขารับบัตรเครดิตจากลูกค้าได้
ใช่ครับเพราะจริงๆ
ครับ
ตอนนี้เนี่ยผมต้องเรียนว่าการจับจ่ายใช้สอยในปัจจุบันผ่านบัตรเครดิตเนี่ยปีละ1ล้านล้านบาท
ในไทยเนี่ยใช่ไหมครับ
ในไทยเฉพาะในไทยเนี่ยครับในไทยประมาณ
ครับ
90 กว่าเปอร์เซ็นต์โดยใช้ต่างประเทศสัก 10%นะครับประมาณแสนล้าน
ครับ
แต่ปีนี้ก็คาดว่าจะเติบโตประมาณสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ 1.1 ล้านล้านบาท
ครับ
เพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าร้านค้าเล็กๆเนี่ย เปิดโอกาสให้ตัวเองรับบัตรก็อาจจะทำให้คน ซื้อสินค้าและผลิตภัณฑ์มากขึ้น เช่น ถ้าจะซื้อ 2,000 ก็เลยซื้อเป็น 5,000 เพราะใช้บัตรเครดิตได้
อืมครับ
ก็เพิ่ม volume ในการซื้อได้ง่ายทำให้ร้านค้าเนี่ยอาจจะขายกระเป๋า
ครับ
ขายเครื่องใช้ไฟฟ้าขายอะไรต่างๆ ซึ่ง จะติดตั้ง EDC ก็ไม่ค่อยคุ้มเพราะว่าไอ้นั่นก็เอาใช้ mPOS เนี่ยครับ
ครับ
เป็นตัวที่รับเงินนะก็จะสะดวกสบายจริงๆแล้วเนี่ยเทคโนโลยีอันนี้เนี่ย ที่ใช้ชิปเนี่ยเป็นแห่งแรกในเอเชียที่เราพัฒนาขึ้นมาที่ใช้ระบบชิปในเมืองนอกเนี่ยก็ยังมีระบบ magnetic ที่เป็น
อืม
แถบแม่เหล็กอยู่นะครับ
ครับ
ยังมีการรูดบัตรอยู่แต่นี้เป็นการใช้ชิปเนี่ยชิปตรงนี้ก็จะเป็นบัตรทุกบัตรเนี่ยส่วนใหญ่บัตรเครดิตก็จะเป็นระบบชิปนะครับเพราะงั้นเนี่ยก็จะทำให้มีความปลอดภัยสำหรับผู้ใช้ค่อนข้างมากนะครับซึ่งอันนี้เราก็เป็นการพัฒนาแห่งแรกในเอเชียขึ้นมานะครับ
ครับก็คือถ้าคุณผู้ชมเคยเห็นเคยติดตามข่าวว่าเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องรูดบัตรผ่านทางโทรศัพท์มือถือเนี่ยจะเห็นเป็นเครื่องที่เป็นแบบลักษณะของการรูดบัตรผ่านแถบแม่เหล็ก
ครับ ใช่ครับ
เราจะไม่เคยเห็นในลักษณะนี้มาก่อนนะครับอันนี้เราถือว่าเป็นแห่งแรกในเอเชียที่ทำอย่างนี้
ครับ ครับครับ ครับ ใช่ครับและจริงๆทางแบงก์กสิกรไทยก็เน้นในเรื่องของความปลอดภัยของผู้ใช้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Mobile Banking Cyber Banking หรือจะเป็น mPOS ตัวนี้เนี่ยครับสิ่งแรกที่ธนาคารกสิกรไทยเรา concern หรือว่าระมัดระวังมากที่สุดก็คือเรื่องความปลอดภัยให้กับลูกค้าและผู้ใช้บัตรโดยที่ว่าถ้าเกิดท่านเจอเครื่องที่เป็นใช้รูดแถบแม่เหล็กก็ไม่ควรใช้
ครับ ครับ
นะครับเราก็ใช้เป็นแบบแถบที่เป็น chip card เนี่ยนะครับเป็นการเสียบบัตรเข้าไปเฉยๆไม่ต้องสลิป
อืมครับ
รูดบัตรนะครับก็จะปลอดภัย
ร้านค้า ครับร้านค้าที่เอาเครื่องนี้ไปใช้ที่เอา dongle ของกสิกรไทยไปใช้เนี่ย
ครับ ครับ
สามารถรับบัตรเครดิตได้ทุกธนาคาร
ได้ทุกธนาคารเลยครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตที่ มีเป็นเครือข่ายของวีซ่าหรือ Mastercard อะไรพวกนี้ก็ใช้ได้หมด
อืมครับ
บัตรต่างประเทศก็ใช้ได้
ไม่จำเป็นต้องเป็นบัตร KBank ถึง
ไม่จำเป็นต้องเป็นบัตร
นะครับ
KBank นะครับอันนี้ก็จะเป็นความสะดวกสบายและผมก็เชื่อว่า จะได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วเพราะเราเปิดไปแค่2เดือนตอนนี้มีผู้ใช้ประมาณ 5,000 รายแล้ว
โอ้ครับ
ครับแล้วถ้าถึงสิ้นไตรมาส2ผม กำลังวางแผนไว้มี list รายชื่ออยู่ในแผนเนี่ยประมาณ 14,000 15,000 ราย
ครับ
ก็จะทำให้มีลูกค้าใช้ประมาณ 20,000 ราย
ครับ
ในช่วง 4-5 เดือนที่เราเพิ่งเปิดตัวนะครับ
ก็แปลว่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคุณผู้ชมอาจจะต้องคุ้นเคยกับเครื่องหน้าตาแบบนี้เดี๋ยวเห็นแล้วอย่าเพิ่งงงว่าคืออะไรนะครับมันก็เป็นเครื่องรูดบัตรเครดิตแบบหนึ่งเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับครับ ครับ
นี้ในมุมมองของร้านค้า
ครับ
จะสามารถดูได้ไหมครับว่าเขาขายไปผ่านบัตรเครดิตที่รับเงินมาเนี่ยเท่าไหร่แล้วเป็นยอดเงินเท่าไหร่แล้ว
ครับจริงๆร้านค้ารับบัตรเนี่ยก็จะสามารถได้ประโยชน์จากการใช้ไอ้ตัว mPOS นี่เพราะว่าเราสามารถที่จะ ดูรายการ transaction ต่างๆที่เกิดขึ้นมีสรุปยอดจะเป็นรายเดือนหรือจะสรุปยอดเป็นรายเซลล์ก็ได้สมมุติมีเซลล์10คนในร้าน
ฮะ ครับ
แต่ละคนถือเครื่องแบบนี้เซลล์คนนี้ขายได้เท่าไหร่เซลล์คนนี้ขายได้เท่าไหร่เราก็สามารถรู้ รู้ถึง performance หรือว่าผลงานของเซลล์แต่ละคนได้ด้วย
อืมครับ
หรือเราจะอีกมุมหนึ่งดูว่าสต็อกในร้านเหลือเท่าไหร่สมมติว่ามีสินค้าอยู่100ชิ้นขายไปแล้ว50ชิ้นก็จะรู้ว่าสินค้าที่ขายไปผ่านระบบไอตัว
ครับ
mPOS ตัวเนี้ยก็ทำให้ระบบหลังบ้านของลูกค้าในการเก็บสต็อกในการทำบัญชีในการไม่ต้องเก็บสลิป บางคนเก็บสลิปเป็นตั้งๆเลยเพราะว่า
ครับ
ต้องเก็บเป็น hard copy นะซึ่งเก็บไปพักหนึ่งก็จาง
อ่านไม่ออก <chuckles> ครับ
เพราะเป็นระบบพิมพ์มันเป็นแบบระบบเครื่อง EDC ซึ่งคุณภาพในการพิมพ์มันจะไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นเราใช้ระบบนี้เราก็จะมีเซิร์ฟเวอร์เก็บข้อมูลพวกนี้ให้กับลูกค้าหมดเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นลูกค้าทั้งรายย่อยที่มารูดเอ๊ะฉันรูดอะไรไปบ้าง
อา
อันเนี้ยก็สามารถมาขอข้อมูลย้อนหลังได้ หรือว่าทางร้านค้าก็สามารถไปพลิกดูว่ายอดขายเท่าไหร่อยากจะสลิปต้องการจะดูว่ายอดนั้นเท่านี้เท่านั้นสำหรับชิ้นที่ขายไปเท่าไหร่ก็ดูได้หมดนะครับ
อืมครับก็น่าจะเป็นเครื่องมือนะครับที่เรียกว่ามาช่วยให้กับร้านค้าทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่นะครับในเปิดโอกาส <coughs> ให้ตัวเองรับบัตรเครดิตร้านที่รับอยู่แล้วนะครับก็เรียกว่าเพิ่มความสะดวกสบายมากขึ้นอย่างร้านที่มีการไปส่งนะครับสินค้าถึงที่นะครับก็เปิดโอกาสให้เขาเนี่ยสามารถชำระผ่านบัตรเครดิตได้ด้วยรวมถึงมีเครื่องมือหลังบ้านนะครับในการที่จะจัดการว่าตอนนี้เดือนนี้เนี่ยขายไปเป็นราคาเท่าไหร่แล้วนะครับหรือว่าเซลล์คนไหนเนี่ยใช้มี performance ในการขายเนี่ยดีแค่ไหนนะครับอย่างนี้เป็นเครื่องมือที่เรียกว่ามาช่วยนะครับในยุค
ครับ
2013 นะครับจากธนาคารกสิกรไทยครับวันนี้ขอบคุณเวลาของพี่บูมากนะครับ